พบสองรสชาติที่ณเดชน์ยาย่าคิดให้เลรสลาบทอดกลิ่นแซลมอนครีมชีสแล้วคุณล่ะชอบรสไหน
กลับมาอยู่ด้วยกันนะคะในช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายของรายการแล้วค่ะ
ค่ะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมนะคะก็คงจะได้ชมภาพยนตร์โฆษณาตัวใหม่ล่าสุดนะคะของเลเรียบร้อยแล้ว
อืม
ซึ่งได้พรีเซนเตอร์คู่ขวัญค่ะณเดชน์ยาย่ามาร่วมแสดงนั่นเองนะคะแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยก็ร่วมที่จะคิดรสให้เลด้วยเป็นครั้งแรกเลยนะคะก็คือรสเลลาบทอดนะคะแล้วก็เลแซลมอนครีมชีสนั่นเองซึ่งเป็นรสชาติที่ทั้งคู่เนี่ยผูกพันมาตั้งแต่วัยเด็กเลยทีเดียว
อืม
แล้วก็ยังได้นักแสดงรับเชิญพิเศษนะคะก็คือคุณแม่ของทั้งคู่นั่นเองนะคะมาร่วมแสดงด้วยค่ะในหนังสั้นที่ใช้ชื่อว่าเลรสนี้ที่ภูมิใจนะคะก็สามารถดูกันได้เลยนะคะใน Facebook นั่นเอง
ค่ะ Lay's Thailand นั่นเองนะคะนอกจากนี้ค่ะสามารถทายกันเข้ามาได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ว่ารสไหนขายดีที่สุดนะคะ เพื่อลุ้นดินเนอร์ Exclusive กับณเดชน์และยาย่าค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีลุ้นรับทองคำมูลค่า 1 ล้านบาทค่ะ ติดตามรายละเอียดกันได้นะคะ ที่ด้านหลังซองเลทั้ง 2 รสชาติค่ะ ใน facebook.com/laysthailand นะคะ ตั้งแต่วันนี้นะคะหมดเขต 31 กรกฎาคมนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะลองเข้าไปดูนะคะ facebook.com/laysthailand นั่นเอง
ค่ะ
มาต่อกันที่ภาพบรรยากาศนะคะเรียกว่าเป็นการทำบุญในวันที่เป็นวันคล้ายวันเกิดนะคะครบรอบ 23 ปีของนายริทเรืองฤทธิ์นั่นเองนะคะ
อืม ค่ะ
งานนี้เขาควงคุณพ่อคุณแม่แล้วก็แฟนคลับเนี่ย
เยอะมาก
ไปทำบุญใช่แล้วค่ะที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านั่นเองบรรยากาศเป็นอย่างไรไปชมค่ะ
ถือโอกาสในวันคล้ายวันเกิดครบรอบอายุ 23 ปีบริบูรณ์ไปเมื่อวันที่ 20 มิถุนายนที่ผ่านมา หนุ่มริทเรืองฤทธิ์ได้ชักชวนเหล่าแฟนคลับและครอบครัว ไปทำบุญกันที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า และเยี่ยมผู้ป่วยทหารพร้อมมอบของขวัญเพื่อเป็นการให้กำลังใจผู้ป่วยทหาร นอกจากนี้เพื่อให้สมกับความคิดถึง หนุ่มริทยังได้ร่วมพูดคุยกับเหล่าแฟนคลับ พร้อมทำกิจกรรมสนุกๆ ก่อนที่จะมีการเซอร์ไพรส์ด้วยเค้กวันเกิดก้อนโตจากคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ก็ขอให้ลูกจงมีความสุขความเจริญ แล้วก็เรียนจบไวๆ
ขอให้มีความสุขมากๆคิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนา ก็ เป็นหมอ ก็จะเป็นเดอะสตาร์ ขอให้มีแต่คนรัก
ผมไม่ก้มหน้าเลย
รู้สึกยังไงที่ได้มาทำบุญกับแฟนคลับนะครับ วันนี้ก็ดีใจมากนะครับ จริง ๆ ต้องขอบคุณแฟนๆนะครับที่จัดงานนี้ขึ้นมา เพราะว่าแฟนๆเป็นตัวตั้งตัวตีที่ทำงานนี้ขึ้นมานะครับ ต้องขอบคุณที่ให้วันเกิดริทเป็นวันสำคัญอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ได้มารวมตัวกันได้มาเจอกันได้มาพูดคุยกันพบปะกันอะไรอย่างเงี้ยก็จริง ๆ ก็มีมาทุกๆ ปีนะครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่ 3 แล้วที่เราได้จัดงานวันเกิดกันอย่างนี้ก็ยังไงก็ จะพยายามมอบความสุขให้ทุกคนเต็มที่นะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขมากในวันนี้ครับ
โอ้โหเค้กเยอะมากนะ
ดีนะ ที่ไม่ปักเทียนทุกอัน
เออนะคะ
นี่คงเป่าเอาหน้ามืดเลยทีเดียว
แต่ว่าก็เป็นบรรยากาศแห่งความปลื้มปิติทั้งของริทของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ของแฟนคลับด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะจริงๆงานเนี่ยจัดขึ้นไปในวันที่
เออ ค่ะ ใช่
29 มิถุนายนนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าน้องริทเนี่ยเกิดจริงๆในวันที่ 20 มิถุนายนนั่นเอง
อืม
เราก็ขออวยพรวันเกิดย้อนหลังให้กับน้องริทด้วยละกันนะคะ
แหมเมื่อกี้เห็นสีหน้าน้องก็ดูปลื้มมาก
ใช
ดูเหมือนก็จะเพิ่งแบบร้องไห้จากความสุขที่
่ ซาบซึ้งอ่ะ
ซาบซึ้งมาเมื่อสักครู่นี้เองนะคะยังไงก็ขอให้น้องมีความสุขมากๆแล้วก็เป็นที่รักของแฟนคลับตลอดไปแล้วกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ